การสตาร์ทเครื่องค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือดึงโช้คนะคะ เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วดึง สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อให้น้ำมันถึงห้องเครื่องนะคะ แล้วปิดโช้คนะคะ
จากเสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์วูบเร่งเครื่องไม่ขึ้น เป็นเพราะเลื่อยยนต์ตัวนี้มีการใส่ตัวอุดอากาศเพื่อลดแรงม้า ดังนั้นเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้ว ต้องเอาตัวอุดอากาศออก เครื่องจึงจะทำงานได้ตามปกติ เรามาดูกันนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้าง
เปิดฝาครอบเครื่อง คลายน็อตล็อกที่กรองอากาศ ดึงฝาครอบกรองอากาศออก ดึงตัวลดอากาศออก ตัวลดอากาศสีดำนี้ถูกใส่มาเพื่อลดกำลังของเลื่อยยนต์ ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติด ลูกค้าต้องดึงออก ประกอบเครื่องกลับ ลองสตาร์ทใหม่ จะเห็นได้ว่าเครื่องสตาร์ทติดง่าย เร่งแล้วไม่วูบ หากลูกค้าทำตามขั้นตอนดังกล่าวแล้ว เครื่องยังสตาร์ทไม่ติด ลูกค้าอย่าเพิ่งถอดหัวเทียนหรือจูนคาร์บูเรเตอร์ แนะนำให้ลูกค้าทักแชทติดต่อกับทางร้าน ทางร้านจะให้ช่างวิดีโอคอลกลับไปสอนวิธีการสตาร์ทใหม่ให้ทันที ทาง ซี พี จี ขอขอบคุณค่ะ